ช่างนะครับใหญ่ประจำทีมงานเราก็มาทดสอบให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เครื่องยนต์เป็น 3 สูบ Direct Injection ครับตัวนี้2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ชัดเจนทุกจุดนะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับ โอเคนะครับสมบูรณ์นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ แค่ตัวใหม่ สมบูรณ์ครับเดี๋ยว ครับ ขาย ความร้อนนะครับไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ run ไว้นานแล้วนะคันนี้นะครับก่อนที่จะรีวิวอีกนะครับแป๊บไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับกระจังหน้าไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ครับโลโก้สติ๊กเกอร์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับแบตจะเป็นแบตเตอรี่มือสองครับ ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆครับเรื่องแบตเตอรี่นะฮะ น้ำวนดีนะครับ เครื่องไม่มีหลวมไม่มีไอนะครับสวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับมีรถเพิ่งเก็บงานเสร็จอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า L3608 ตัว DT นะครับเป็นรถรุ่นนิยมนะครับใครๆก็ถามหานะครับรถรุ่นนี้นะครับมีดียังไงนะครับก็รุ่นนี้นะครับไว้สำหรับลงนานะครับตัวนี้เหมาะเลยปั่นนาแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็หาอะไหล่ง่ายมากๆนะครับสำหรับคูโบต้า L3608 รถเช็คใหม่ทั้งหมดครับเก็บงานทำสีใหม่นะครับเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 299,000 บาทเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับนัดให้ช่างยันนะครับรีวิวระบบนะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับดูนะครับก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องรีวิวการทำงานนะครับนัดก็ให้ดูรายละเอียดสภาพรอบคันครับใช้งานอยู่ที่ 2,000 กับ 87 ชั่วโมงการทำงานครับคันนี้สติกเกอร์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับแผ่นหลังคาใหม่ท่อเป็นท่อลั่นพุ่งครับเป็นท่อลั่นนะถ้าท่านใดที่อยากได้เป็นท่อเงียบก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับหางผมเอาขึ้นค้างไว้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกนะครับเป็นผานพวน5ใบตาช้างนะครับชุดท้ายนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์แถมล้างเครื่องมือให้พร้อมนะครับชุดของเหลว นะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ control แน่นๆนะครับ ทุกรายละเอียดทุกจุดครับไปช่างยันวันนี้รีวิวทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับช่างน้อยหยุดนะครับวันนี้ช่างยันก็ เป็นช่างนะครับใหญ่ประจำทีมงานเราก็มาทดสอบให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เครื่องยนต์เป็น 3 สูบ Direct Injection ครับตัวนี้2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับระบบเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเป็นเกียร์เร็วนะครับน่าใช้เลยรุ่นนี้นะครับ ดู4 wheel ก่อนเลยครับอันดับแรกนะครับ ชัดเจนทุกจุดนะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับ โอเคนะครับสมบูรณ์นะครับ ไม่ลั่นไม่ดอนนะครับ ดูงานไถครับ ควันไม่มีไหลครับ สวยๆแน่นๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ นะครับ โอ้โห ใครได้ไปนะครับ เหมือนรถใหม่เลยครับคันนี้นะครับ ได้ไปเหมือนรถใหม่ราคาสภาพคุ้มๆนะครับ ตัวนี้จัดส่งให้ฟรีอีก 300 กิโลเมตรแรกนะครับ สวยๆเลยครับ 36 แรงม้านะครับ หรือใครที่ต้องการเอาไปไว้ตัดหญ้านะครับ ช่วงนี้ภาคใต้นะครับ ก็จัดใส่ตัวตัดหญ้าเยอะนะครับ ดันหนักเกินไปครับ เดี๋ยวทดเกียร์หน่อยนะครับ นี่ฮะ เอาใหม่ครับ ช่างยันบอกแก้ตัวใหม่ สมบูรณ์ครับ เดี๋ยว มาจอดนี่ก็ได้ ดูเพลาท้าย PTO ครับ ปั่นท้ายหน่อย นะครับ ท้ายทำงานนะครับ ปกตินะครับ ความร้อนนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ run ไว้นานแล้วนะคันนี้นะครับ ก่อนที่จะรีวิวอีกนะครับแป๊บไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระจังหน้าไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ โลโก้สติ๊กเกอร์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ แบตจะเป็นแบตเตอรี่มือสองครับ ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆครับ เรื่องแบตเตอรี่นะฮะ น้ำวนดีนะครับ เครื่องไม่มีหลวมไม่มีไอนะครับ นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับตัวนี้ L3608 ตัว DT นะครับ ราคา 299,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ จัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
We gon' do it tonight, we gon' repeat. We're in my car and we chillin'. Hooking up some girls, can you feel it? You can start my engine, you will see there's nothing wrong. We can get it on, my baby, do it all night long.
Loving you every second of my life, and I wonder why I'm loving, loving you, and I wonder.